มาแล้ว นางมาถึงร้องเลย มาเลย เออ เอาร้องเข้าไปมาถึง เอ๊ รู้ว่าที่กินอยู่ตรงไหน อ่า อืม อ่ะ มา อืม ถึงก็ส่งสัญญาณใช่แหละ ให้ฉันหิว คุณทาสเจ้าขา แมวเหมียวหิวค่ะ แมวเหมียวมาเลยค่ะคุณทาส จริงไหมตีนวล อืม อืม ส่งเสียงร้องเรียกเลยแหละหิวอ่ะ อืม กลางค่ำกลางคืนไปนอนที่บ้านเนาะบ้านใครเนาะ